อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยาก มีผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางหาดอกเท่าใดที่พ่อไปถามขอเพียงน้องนางเปิดใจอ้ายในสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาปล่อย เพลงใหม่เนาะก็ไม่ได้ทำเพลงมานานแล้วนะก็สำหรับช่องผมนี่จะมีทั้งหลากหลายบันเทิงนะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเหรอ บันเทิงเศร้าดราม่ามีหมดในตอนเนี้ยที่ผมทำไว้นะก็วันนี้ผมจะมาปล่อยเพลงของ ผมจะขออนุญาตเอาเพลงของพี่บัวหลันเนี่ยมา cover ใหม่นะครับชื่อว่าเพลงว่า อยากเป็นลูกเขยไปหาฟังได้นะทีนี้ผมกำลังซ้อมอยู่นะครับผมซึ่ง EP นี้นะครับจะเป็น EP ท้ายสุดเลยนะท้ายสุดเลยที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับ ก็ ในทางที่ว่าผมเรียนทางด้านไอทีมาเต็มตัวเนาะโดยเฉพาะผมได้เรียนทางด้านคอมพิวเตอร์และด้านไอทีมา แล้วผมนี่จะเป็นคนที่ชอบ cover เพลงคนอื่นเขา <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาไม่ว่าอะไรนะครับก็ผมจะ cover เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพี่บัวหลันเลยก็คืออยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยาก <laughs> สำหรับใครที่มีแฟนนะอยากจะไปเป็นลูกเขยของพ่อแม่ใครๆนะอันนี้ต้องฟังเพลงนี้ไว้เลยว่าเพลงนี้ นะครับเพลงนี้นี่เท่ดีมาก ซึ่งเพลงนี้นะครับผมบอกเลยว่าดังในแอป TikTok ด้วยนะครับผม เพลงนี้มีคนฟังและมีประมาณ 1.2 ล้านวิวนะครับ 1.3 ล้านวิวที่ผมไปดูเมื่อกี้นะครับก็ผมก็ติดตามช่องเขาด้วยช่องเขาชื่อว่าโซฟาน่านะครับชื่อว่าโซฟาน่า Channel นะครับของพี่โบลันนะครับผม ซึ่งเพลงนี้ออกเมื่อวันที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้นะแต่ผมไปฟังมาแล้วเนาะเพราะดีนะอยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้า <laughs> นะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะ ใครที่ติดตอนนี้นะครับผมจะบอกเลยว่า ผมจะปล่อย music video นี้มานะครับจะทำให้ที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ก็คือ cover เพลงแบบนี้ในใช้แอปเนี่ยไม่มีใครทำได้ละนอกจาก ผมแล้วก็เพื่อนตาบอดด้วยกันนะครับ ผมอยากจะให้ช่องบางช่องเนี่ยมา cover เพลงด้วยนะ
สถานะของระบบพื้นที่จัดเก็บกำลังจะเต็มฟังก์ชันระบบบางตัวอาจไม่ทำงาน
แต่ว่าเขาทำไม่ได้นะ คือ มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากได้แอปตัวเนี้ยชื่อว่าแอปไอ้ร้องคาราโอเกะหรือว่าแอปเวซิงเนี่ย แต่ผมบอกว่าน้องถ้าผมจะสอนน้องผมก็สอนแต่ว่าน้องเขาไม่เอา คือไอแอปเวซิงเนี่ยมันจะเป็นรูปไมค์สีชมพูเอ้ยมันเป็นรูปไมค์ขึ้นมาให้นะไอแอปเนี่ยมันชื่อแอปเวซิงแอปร้องคาราโอเกะ โดยที่ว่าผมเนี่ย จะทำเพลงได้เยอะมากใน YouTube นะทั้งช่องเก่าช่องใหม่ ทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องเก่าช่องเก่านี้จะเป็นชื่อว่าช่องไฟสีสันทอง อันนั้นอะวิดีโอประมาณ120กว่าวิดีโอนี่เป็น ตอนนี้วิดีโอของผมในช่องใหม่ใน600กว่านะครับก็ ผมจะทำเพลงนี้ให้ดีที่สุดออกมานะครับผม นะครับ มันจะเป็น EP ที่เท่าไหร่เนี่ยผมไม่ทราบนะ
ไม่ทราบนะครับ
ผมไม่ทราบนะเพราะว่า ผมนี่
ว่าสยามมิวสิกอาสยามจะเปิดตัวใน
ด้วยเจ้าของช่องเนี่ยผมจะทำเองนะ
30 นาทีบอกซาสิหาใหม่ธัญญาอาเชียม
โอเค
Official MV
นะครับผมก็ผมขอลาไปก่อนนะผมจะต้องไปซ้อมเพลงนี้ต่อเดี๋ยวจะทำมาให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ขอบคุณครับ
คุณคุยกับใครครับ
3:30ปุ่มหยุดการบันทึกปุ่ม